มีความสุขมากเลย ที่ใส่ร้ายคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงทำอะไรผิดหมดบริจาคเลือดก็บอกเลือดหมูเลือดหมา ก็เลือดกูเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าไอ้กุศลไอ้แพทย์เองซวย ผมไม่รู้จักเขาส่วนตัวแล้วครับ มาออกบอกว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ใช่ที่เลือดที่มึงเอาพิสูจน์เลือดเมียมึงหรือเปล่าวะ ของมึงเป็นเอดเองหาว่าคนอื่นเป็นเอดไอ้กุศล หาเรื่องหาเรา เทใส่ประตูแล้วมันมีเหลือที่ไหนล่ะครับ ก็นอกจากมึงจะไปเอาลูกเลือดพ่อมึงสิเลือดแม่มึงสิเอาไปตรวจอะ ปากแฝงหาเสี้ยนที่สุด เสื้อแดงทำอะไรไม่เข้าหูก็เลยเพราะฉะนั้นการประนีประนอมยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณลั่นกระสุนคุณปราบเมื่อไหร่ไม่ว่าผ่านฟ้าหรือที่นี่